สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับวันนี้มีคำถามนะฮะจากสมาชิกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นรู้สึกจะเป็นสุภาพสตรีอีกแล้วแหละนะครับ ถามว่าเอ่อพอดีว่าจะมองหารถอยู่รถมือสองนะครับสักคันหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้พอเข้าไปดูปุ๊บรถบ้านรถเต็นท์รถบ้านรถเต็นท์เอ๊ะมันคืออะไรนะฮะรถบ้านคืออะไรรถเต็นท์คืออะไรนะครับเอางี้ก่อนดีกว่าครับเรามาพูดถึงเรื่องรถบ้านก่อนนะครับรถบ้านคืออะไรนะครับในความหมายของเมื่อก่อนนะนะเมื่อก่อนเลยนะครับไม่ใช่ปัจจุบันนี้นะ เมื่อก่อนนะครับรถบ้านเนี่ยอาจจะหมายถึงว่ารถที่เจ้าของเขาขายเอง นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีแบบแปลกๆอีกก็คือว่า รถบ้านไม่แท้อะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือเป็นนายหน้านะครับไปไปจับรถบ้านถูกๆมาแล้วก็จะซ่อมนิดซ่อมหน่อยแล้วก็มาโพสต์ขาย นะครับธรรมดาเหมือนทับตัวเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนก็เป็นรถบ้านนะฮะซึ่งตรงนั้นเราก็ต้องดูอีกนะครับไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะครับดีนะก็ดีนะครับแต่ว่าอาจจะราคาจะมีบวกนิดหน่อยนะแต่ก็จะได้ดีตรงที่เขาเก็บงานมาแล้วบ้าง นะครับคราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า เราจะดูรถบ้านกันเนี่ยเราจะดูกันยังไงกันบ้างนะฮะ อันดับแรกนะครับ อยากรู้ว่าบ้านจริงหรือไม่บ้านจริงนะฮะดูในเล่มครับ ดูในเล่มเนี่ยเขาจะมีชื่อ นะฮะจะมีชื่อของผู้ขายอยู่นะครับแล้วเราก็ดูจากบัตรของผู้ขายนะครับบัตรประชาชนของผู้ขายว่าเป็นอันเดียวกันไหมถ้าเป็นอันเดียวกันก็หมายความว่ารถของเขาเองนะครับแต่ถ้าไม่เป็นอันเดียวกันอาจจะเป็นชื่อคนอื่นมานะเซ็นโอนลอยมาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นนายหน้านะครับนะ ตัวต่อไปนะครับที่เราจะดูก็คือว่าถ้าเรารับได้แล้วนะว่าทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยถึงจะเป็นเขาจับมาขายจริงแต่ว่าราคาโอเคนะเรารับได้กับราคาที่เขาเสนอขายมานะคราวนี้เราก็ต้องมาดูพวกจิปาถะทั่วไปนะครับพวก body นะเส้นสายเนี่ยครับ เส้นสายตรงนี้คือเราต้องศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะมาก่อนนะ ก็อาจจะหาคร่าวๆนะครับว่าเอางี้ครับดูง่ายๆเลยครับดูหลายๆคัน นะดูจนให้มันจำได้ว่า ตรงนี้สมมุติว่าคานหน้าเนี่ยหน้าตาทรงรูปรูปทรงมันจะต้องเป็นประมาณนี้นะเรามาดูคันที่เราหมายตาว่าเป็นทรงยังไงนะครับถ้าเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกับที่คันทั่วๆไปทุกคันที่เขามีนะครับก็แสดงว่าโอเคไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรมาไม่ได้ชนหนักมา body ดูว่าเส้นสายตรงไหมนะครับนะดูว่าขอบประตูวิ่งตรงกันไหม นะดูฝากระโปรงนะครับส่วนใหญ่ๆหลักๆแล้ว body จะดูประมาณนี้ครับดูเส้นตรงเนี้ย เนี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าราคามันถูก แต่ว่าจะมี อ่า body ชนมาบ้างนิดๆหน่อยๆบูบูเบี้ยวๆมานิดนะครับ ตรงนี้เราก็รับได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือระบบกลไกนะ นั่นก็คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นยังไงสตาร์ทแล้วเงียบดีไหม นะสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ เคล็ดลับของผมอย่างหนึ่งนะครับ บอกเขาว่าจะไปสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะไปไม่ไม่เกินเที่ยงนะเวลาจะไปดูรถนะครับ บอกเขาว่าไม่เกินเที่ยงนะฮะ แต่ไม่บอกเวลาแน่นอนนะครับ จะบอกเวลาเนี้ยผมส่วนมากผมจะจะใช้วิธีนี้ก็คือบอกว่าเออเดี๋ยวผมไปดูนะครับก่อนเที่ยง นะแต่ผมจะโผล่ไปช่วงเช้านิดนึง นะครับ อย่าทันให้แบบว่าเขาเตรียมตัวแล้วนะไปถึงขอดูรถเลยแล้วสตาร์ทแล้วลองขับเลยนะครับ เราจะรู้ว่าขณะที่เครื่องเย็นเนี่ยรถเป็นยังไงบ้าง นะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เราก็ต้องดูว่าเปลี่ยนเกียร์นิ่มไหมนะรถวิ่งไปแล้วยังนิ่มไหม ส่วนช่วงล่างนะครับทำใจนิดนึง นะช่วงล่างเนี่ยรถยังไงก็ต้องซ่อมครับนะช่วงล่างอาจจะต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นตามอายุการใช้งานของเขานะครับนะสำคัญที่เครื่องกับเกียร์ นะแล้วก็ body อย่าให้ช้ำมากนะครับ เท่านี้แหละครับนะสำหรับการเลือกรถบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงหวังว่าคงได้รถบ้านที่ถูกใจสักคันหนึ่งนะครับนะไม่เกี่ยงว่าจะเป็นเต็นท์หรือเป็นบ้านนะครับ ขึ้นอยู่กับราคาที่เราได้ นะถ้าเราได้ราคากับสภาพที่เหมาะสมนะครับ ถึงจะเป็นรถเต็นท์แต่ถ้าได้ราคาเหมาะสมผมก็เอาครับ ขอบคุณครับ